สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปุ้ยเพชรยนต์ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย หกสิบแปด มีนบุรีกรุงเทพค่ะ วันนี้นะคะเรามารีวิวรถตู้เข้าใหม่กันเลยนะคะ สำหรับรถตู้คันนี้นะคะ เข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะคะ เป็น Toyota Commuter สามจุดศูนย์ เกียร์ธรรมดา เป็นรถปี สองพันสิบสี่ สีขาว คันนี้บอกได้เลยว่าสภาพสวยงามแน่นอนนะคะ ราคาขายคันนี้นะคะตั้งอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกับรายละเอียดของรถตู้คันนี้กันเลยค่ะ ในส่วนของรายละเอียดของรถคันนี้นะคะ ได้เป็นโฉมปี สองพันสิบสี่ แท้เลยนะคะ ลูกค้าได้เป็นสีขาวด้วย แล้วก็เลขทะเบียนบอกได้เลยว่าสวยงามจริงๆนะคะสำหรับคันนี้ใครที่มองหารถตู้ชอบรถตู้สีขาวอยู่นะคะ ไม่ควรพลาดนะคะ รถนี้เข้ามาอยู่ที่ประมาณ สี่ คันนะคะเกียร์ธรรมดานะคะ ได้เป็นเครื่อง สามพัน เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ มีไฟตัดหมอกมาพร้อมนะคะ รถสภาพสวยๆ พร้อมใช้งานได้เลยนะคะ ในตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันบ้างค่ะ ในส่วนของนะคะ รถตู้นี้นะคะ ด้านในนะคะก็จะได้เป็นเบาะหนังมาให้เรียบร้อยนะคะ พวงมาลัยนะคะ ก็จะมีในส่วนของ แอร์แบ็ก นะคะ สองลูก สองใบเลยนะคะสำหรับรถตู้ปี สองพันสิบสี่ ขึ้นไปนะคะ ไมล์วิ่งน้อยมาก คันนี้ไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน กิโลนะคะ โดยประมาณนี้นะคะ บอกได้เลยว่ารถสภาพคัดมาให้แน่นอนนะคะ เครื่องยนต์นะคะ เดิมๆ ไม่มีเปลี่ยนเครื่อง ไม่มีรถป้ายเหลือง ไม่มีรถวิ่งวินปลดป้ายแน่นอนนะคะ สีขาวเดิมๆนะคะ สีเดิมบางทั้งคันเลยนะคะ ในส่วนของรถตู้คันนี้นะคะ กระจกของปี สิบสี่ นะคะ ก็จะได้เป็นกระจกเดิมติดรถมาเลยจากศูนย์จากป้ายแดงเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เรามาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ อันนี้คือมองจากด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังสามแถวนะคะ ลูกค้าภายในนะคะ มีม่านมาให้เรียบร้อยนะคะ สภาพภายในบอกได้เลยว่าสวยเรียบนะคะ สวยเรียบๆเลยนะคะสำหรับคันนี้สภาพเดิมๆได้ใจลูกค้าไปเลยนะคะ รับประกันไม่มีชนมาแน่นอนนะคะ ในส่วนของรถตู้ของเราที่คัดเข้ามานะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะในห้องผู้โดยสารกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นประตูธรรมดานะคะสำหรับใครที่อยากไปใส่เป็นประตูดูดนะคะก็เป็นไปทำประตูสไลด์ไฟฟ้าได้นะคะ เพื่อความสะดวกนะคะของลูกค้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันก่อนนะคะคันนี้เบาะหนังสีดำนะคะสามแถวนะคะ จะรับส่งนักเรียนก็ได้วิ่งทัวร์ก็ได้ รับส่งพนักงานก็ได้นะคะคันนี้สภาพเดิมๆหลังคาเดิมนะคะ ค่ะเป็นกำมะหยี่แอร์เดิมนะคะ สภาพบอกได้เลยว่าภายในนี่แบบเรียบง่ายจริงๆเลยนะคะแต่นะคะเราได้นะคะสภาพแบบสวยงามนะคะแบบเรียบๆนะคะเบาะหนังเนื้อนิ่มนะคะเป็นหนังแท้หนังดีเลยนะคะสำหรับคันนี้ อ่า คุ้มค่าจริงๆคุ้มค่ากันไปเลยนะคะกับราคาพิเศษนะคะ เจ็ดแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นสำหรับลูกค้าที่มีรายได้ สามหมื่น นะคะรายได้อยู่ที่ประมาณ สามหมื่น บาทนะคะมีเครดิตสามารถฟรีดาวน์ไปได้เลยนะคะลูกค้าที่ไม่มีประวัติเครดิตหรือรายได้ไม่พอนะคะสามารถกู้ร่วมได้นะคะสามารถกู้ร่วมได้ในส่วนของรายละเอียดของเงื่อนไขไฟแนนซ์สามารถออกได้ทุกอาชีพนะคะแล้วก็มาดูรายละเอียดของอาชีพลูกค้ากันอีกทีหนึ่งในส่วนของเครดิตนะคะลูกค้าไม่มีเครดิตก็สามารถจัดได้ งบขั้นต่ำนะคะสำหรับลูกค้าไม่มีประวัติเครดิตนะคะใช้เงินอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าไม่มีประวัติเครดิตพนักงานบริษัทก็สามารถออกได้นะคะพนักงานข้าราชการก็สามารถออกได้เอกสารงง่ายๆเลยนะคะในส่วนของเอกสารลูกค้านะคะมีบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านนะคะแล้วก็ใบรับรองเงินเดือนนะคะสำหรับลูกค้าข้าราชการนะคะง่ายๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่มีอาชีพค้าขายหรือว่าเป็นเจ้าของกิจการนะคะก็ใช้บัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านนะคะ เป็น statement ย้อนหลังหกเดือนนะคะแล้วก็ในส่วนของบิลการซื้อของง่ายๆนะคะลงตรวจสอบพื้นที่ทำงานชัดเจนทำงานตรวจสอบได้นะคะก็สามารถ จัดผ่านกันไปได้เลยค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะฝากเบอร์ติดต่อไว้ได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ หนึ่งสี่หก สองสี่หกหก ค่ะเบอร์ปุ้ยเพชรยนต์นะคะบริษัทบริษัทเพชรยนต์เปิดทำการทุกวันไม่มีวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะเปิดให้บริการทุกวันนะคะลูกค้าสามารถโทรติดต่อกันเข้ามาได้หรือจะเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้นะคะโทรมาหาปุ้ยได้เลยค่ะ ศูนย์หกสี่ หนึ่งสี่หก สองสี่หกหก ค่ะสุดท้ายฝากกด subscribe นะคะเพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่กันอย่างต่อเนื่องนะคะเพราะว่าเราจะเอารถเข้ามากันเรื่อยๆนะคะคลิปหน้ามาติดตามกันนะคะว่าจะมาพบกับรถคันไหนสำหรับวันนี้ปุ้ยขอตัวลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ